สวัสดีค่ะโรสนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวโรสจะมาจับสลากนะเลือกผู้โชคดีที่จะได้รับของขวัญนะคะะเป็นเซตคริสต์มาสและปีใหม่ที่เราจะแจกทั้งหมดสองเซตด้วยกันเนาะคือตอนแรกเราโรสให้คอมเมนต์แล้วก็ให้ว่าจะเลือกคนที่ คอมเมนต์ได้โดนใจที่สุดแต่ว่าโรสรู้สึกว่าทุกคนก็ คอมเมนต์ดีทุกคนนะเขียนดีทุกคนเลยแล้วก็มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของทุกคนเนาะในการที่แบบว่า ทำไมถึงชอบพี่เอิร์ธน้องมิกอะไรอย่างนี้แล้วก็คำอวยพรของพี่เอิร์ธน้องมิกอะไรต่างๆนานาซึ่งเรารู้สึกว่าทุกคนก็คือเขียนด้วยใจกันทุกคนแล้วก็เอ่อเอ่อมีเหตุผลที่ดีกันทุกคนนะโรสก็เลยเลือกไม่ถูกก็เลยตัดสินใจขอทำเป็นเหมือนกับเออจับสลากแทนแล้วกันนะคะอย่างนี้ก็มาจับสลากแล้วกัน โอเค เอาทั้งหมดสองเซตนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นกับโรสนะคะในครั้งนี้เนาะ เอาเลยจับเลยคนแรกนะคะที่ได้ก็คือ อุ้ยคุณเอ็นแฟนคลับนะคะคุณเอ็นแฟนคลับ โอเคคุณเอ็นแฟนคลับนะคะ คอมเมนต์ว่าชอบพี่เอิร์ธน้องมิกเพราะเริ่มชอบจากการแสดงนิทานพันดาวค่ะจากนั้นก็ติดตามผลงานทั้งคู่มาตลอดชอบการวางตัวการพูดจาความคิดความกตัญญูสรุปยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอชอบความน่ารักของเขาทั้งคู่เป็นกันเองมากกับทุกคนดูเข้าถึงง่ายและแคร์แฟนคลับชอบทุกความใส่ใจที่เขาทำให้แฟนคลับจะมีศิลปินสักกี่คนที่มาเปิด space แล้วก็ Clubhouse คุยกับแฟนคลับใกล้ชิดขนาดนี้และยิ่งประทับใจมากขึ้นไปอีกคือการได้เห็นเขาทั้งคู่ดูแลซึ่งกันและกันมาเสมอมันเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานรับรู้ถึงความจริงใจที่เขาให้กันส่วนเราได้แต่แอบเชียร์อยากให้เขาสองคนอยู่ดูแลกันไปแบบนี้ตลอดไปขอให้เขามีความมีสุขภาพที่แข็งแรงมีผลงานให้เราได้ติดตามไปเรื่อยๆขอให้เขามีความสุขในทุกๆวันเราจะอยู่ชื่นชมเขาทั้งคู่อยู่ตรงนี้เสมอปรอขอให้ได้ขอให้โดนนะคะคุณโรสโอเค ได้แล้วนะคะคุณเอ็นแฟนคลับนะคะเป็นผู้โชคดีท่านแรกนะคะที่จะได้เป็นของขวัญคริสต์มาสปีใหม่จากโรสไปนะคะโอเค มามาดูท่านต่อไปนะคะ คนต่อไปนะคะ คนสุดท้ายที่จะได้ ก็คือ ก็คือนี่ อ้อ คุณจูจูไลจูไลใช่ไหมจูไลจูไลนะคะ อ่านถูกไหมหรือว่าจูลี่จูลี่โอเค คุณจูลี่จูลี่นะคะ หรือว่าจูไลจูไลโรสไม่แน่ใจนะว่าอ่านว่าอะไรนะคะ คอมเมนต์มาว่าตอนแรกก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ เราไปดูนิทานพันดาวแล้วทั้งคู่ดูน่ารักมากๆเลย เราเลยไปติดตามงานของทั้งคู่เอ่อของทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่ายิ้มไปดูไปแล้ว พอมาคิดดูอีกทีก็คิดนะว่า ถ้าเป็นพี่น้องอ่ะเขาไม่ดูแลกันขนาดนี้นะอ่าจากการกระทำทั้งหลายๆอย่าง ที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องงานทั้งงานและไม่ใช่งานดูก็รู้ว่ารักกันมาก เราไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ารักทั้งคู่ตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ตัวอีกทีก็รักไปแล้วนะคะ โอเค อ่ะอันนี้ก็เป็นยังมีอีกหลายคนนะแต่ละคนก็คือที่คอมเมนต์มาเรารู้สึกว่าโอ้ดีมากแล้วก็แทนใจแฟนคลับเราชาวด้อมหลายๆคนเลยนะคะ โอเคสำหรับครั้งนี้ก็คือเป็นสองผู้โชคดีที่ได้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสจากโรสนะคะ ก็คือคุณเอ็นแฟนคลับแล้วก็คุณจูลี่จูลี่นะอ่ะเดี๋ยว เอ่อรบกวนทักโรสใน ไอ จี ได้ไหมคะ <laughs> หรือว่าสะดวกช่องทางไหนเดี๋ยวโรสจะคอมเมนต์ถามแล้วกันเนาะเออก็ทักเป็น ไอ จี โรสหรือไม่ก็เป็น Twitter นะคะ เราจะได้โรสได้ติดต่อสอบถามที่อยู่เนาะจะได้ส่งของขวัญไปได้ให้ถูกนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มาร่วมเล่นสนุกกับโรสนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย